สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปของราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์ ในเดือนกันยาปี 65 ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กันยาถึง 14 ตุลา ราศีกันย์ เสียงเบาไปไหมเนี่ย แม่หมอก็รู้สึกว่าแผ่วๆเหมือนกัน รู้สึกว่าเสียงมัน จริงๆไม่ได้ป่วยนะ ไม่ได้ป่วย แต่ว่า เสียงมันเบาๆยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ มาว่ากันถึงราศีกันย์ ใครที่ดวงดีอยู่แล้วดูเพื่อเป็นความบันเทิงได้นะ ก็ เข้ามารับชมได้ เข้ามารับชมกันเยอะๆได้ ราศีกันย์ ราศีกันย์เป็น Six of Cups ค่ะ เดือนกันยานี้ราศีกันย์นะ เรามาพูดกันถึงเรื่องทั่วไปก่อน เรื่องงานก่อน เรื่องเงินอะไรแบบนี้ ก็ราศีกันย์ หลายๆท่านจะได้รับของขวัญของฝากที่มีความสุข ที่มีความพึงพอใจ ช่วงที่ผ่านมาราศีกันย์ ในบางท่านอาจโดนเอาเปรียบนะ คืออันนี้คืออดีตแล้วนะ คือช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเสียความรู้สึกสักหน่อย อาจจะมีใครบางคนที่พูดอะไรแล้ว พูดแล้วไม่รักษาคำพูด หรือเสียความรู้สึกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เราแบบ ทำไปแล้ว ลงมือทำไปแล้ว แล้วมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือทำไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้ไม่ใช่ หรืออาจจะร่วมงานกับคนที่ไม่ได้เต็มร้อยมาก อาจจะร่วมงานกับคนที่เราไม่โอเค หรือทำงานกับคนที่ เรารู้สึกว่า เรากำลังถูกเอาเปรียบอยู่ แต่ว่าเหตุการณ์นี้สำหรับราศีกันย์มันกำลังจะผ่านไป เพราะว่า พูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงานบางครั้งเนี่ย การที่เราทำงานอะไรแล้วมันไม่เต็มที่หรือมันไม่เต็มร้อยเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ โดยการที่เราอาจจะ เบนเข็มหรือ ร่วมมือกับ อีกฝ่ายหนึ่งหรือร่วมมือกับอีกกลุ่มหนึ่งได้ เนาะ ถ้าเกิดว่า มันเหมือนกับว่าใครไม่ทำเราทำเอง เราขยันเอง ใครขยันคนนั้นได้ เรื่องของการทำงานมันก็จะประมาณนี้ มันอยู่ที่ว่าเราขวนขวายมากแค่ไหน เราพยายามมากแค่ไหน ถ้าเราขยัน เราก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต บางครั้งการทำงานเรามุมานะ เราตั้งใจมาก กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เราร่วมงานด้วยแล้วมันไม่ทำอะไรเลย มันอาจจะเสียความรู้สึก มันอาจจะหงุดหงิดพอสมควรมี The Tower เราอย่าไปมีเรื่องเราอย่าไปวางมวยกับเขานะราศีกัน อย่าไปตอบโต้นะเราก็ทำในส่วนของเรา บางครั้งเนี่ยการทำงานน่ะ ต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะไม่ 100% คือการทำยิ่งการทำงานร่วมกับหลายๆคน เนาะมันก็จะมีความแตกต่าง จะให้ใครมาเป็นแบบที่ใจเราคิดทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เรา ทำได้เราขยันเองได้เราตั้งใจเองได้ มันจึงเป็นเหมือนกับว่าการทำงานที่เราเป็น เจ้าของธุรกิจเองเราควบคุมเอง ราศีกันจะทำได้ดีมากกว่า จะทุ่มให้เต็มที่มากกว่าการที่จะต้องไปร่วมงานกับใครหรือมีหุ้นส่วน ในบางท่านนะบอกเลยเพราะว่า ความตั้งใจหรือว่าความมุ่งมั่นนะความอดทนของเราคือมันมีมากกว่า คนที่มาร่วมงานกับเรามันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบางครั้งความรู้สึกของราศีกันมักจะคิดว่า ทำเองมันเต็มที่กว่าแบบนั้นความรับผิดชอบเรามากกว่าคนที่เข้ามา ช่วยเหลือหรือเข้ามาร่วมกับเราในช่วงนี้มันจะมีเรื่องของการทำงานที่อาจจะขลุกขลักบ้างนะแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดี เนาะเพราะว่าการทำงานบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ใจจดใจจ่อหรือใส่ใจคนอื่นมากเกินไป เราก็จะ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เราควรที่จะหันกลับมาโฟกัสที่ เนื้องาน ด้วยตัวของ เราเอง บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หรือจากกัลยาณมิตรที่คนนี้ ไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะไปร่วมงานกับคนอื่นที่ยังพอช่วยเหลือยังพอที่จะแบบขวนขวายช่วยเหลือเราได้นี่มันจะมีเรื่องของ The Hermit ผู้ที่เป็นนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้มากกว่าผู้ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่าที่จะคอยช่วยเหลือเรา High Priestess คอยวางแผนคอยดำเนินงานจะทำให้การทำงานของราศีกัน ผ่านไปได้ดีลุล่วงไปได้ดี ช่วงนี้ ทำอะไรที่มันเป็นงานที่ทำด้วยตัวเองราศีกันจะ ทำเงินได้มาก จะมีคนรักคนเมตตาสนับสนุนอยู่ ราศีกันจะทำเงินได้มากเลยในช่วงของเดือนกันยา คนอื่นจะเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ราศีกันการเงินดีมากๆเลย ราชินีเหรียญเนี่ย เป็นคนที่มีการเงินที่แบบ มีความสุขมากเลยนะ ราศีกันจะพึงพอใจในทรัพย์สมบัติที่ตนเองมีอยู่มากๆเลยทีเดียว แล้วรวมไปถึงชอบเก็บสะสมในเรื่องของเงินทองในเรื่องของมีค่า สำหรับราศีกัน ทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สมบัติดีมากๆด้วย แล้วรวมไปถึงความสามารถของราศีกันที่ทำได้ทุกอาชีพ และมีการรอคอยงานอะไรบางอย่างที่รอจังหวะมันดี รอเวลาที่เหมาะสม ราศีกันมีเกณฑ์ที่จะลงทุน มีเกณฑ์ที่จะทำกิจการอะไรใหม่ๆด้วย มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงทำธุรกิจใหม่ๆด้วย เพราะว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะ ราศีกันส่วนเรื่องของงานราศีกันมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานมีงานมากกว่า2อย่างขึ้นไป หลายๆท่านมีลู่ทางในการทำมาหากินเยอะมาก แล้วราศีกันเป็นเจ้าชะตาที่ทำงานได้ทุกแบบได้ทุกรูปแบบ และบริหารด้วยตนเองจะดีคือเหมือนกับว่าเป็นนายตนเองจะดีกว่า ไปเป็นลูกน้องไปเป็นบริวารเนาะจะทำได้เงินเยอะมากกว่าที่จะไปอยู่ใต้อานัตของใครหรือไปเป็นลูกน้องของใคร ดวงลักษณะของเจ้าชะตาจะเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องของความใจร้อนให้ลดลงบ้างในช่วงของเดือนกันยา มันมี Tower มันมีเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียว มันอาจจะเป็นเรื่องของการติดขัดในอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ราศีกันรู้สึกหงุดหงิดบ้าง หรือมีการติดขัดในเรื่องของยวดยานพาหนะ การเดินทางที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างในช่วงของเดือนนี้ แต่ก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะในเรื่องของการเดินทาง ระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ในเรื่องของสุขภาพในเดือนกันยา ระวังโรคกำเริบในเรื่องของความดันไมเกรน Tower ในเรื่องของความดันไมเกรน จะมาในช่วงจังหวะที่อาจจะรับผิดชอบหน้าที่การงาน รับผิดชอบในเรื่องของภาระเยอะแยะ แล้วในเรื่องของการไม่ได้สนใจ การที่ไม่ได้สนใจสุขภาพ ดีเท่าที่ควรสำหรับราศีกัน ระมัดระวังกันหน่อย ถ้าหากเจ็บป่วยในช่วงนี้สำหรับราศีกันมันเหมือนกับโรคมันแฝงอยู่ภายในร่างกาย มันมี5ดาบ โรคมันแฝงอยู่ มันรอวันที่จะกำเริบได้ ถ้าหากว่าไม่ใส่ใจไม่ควบคุม เรื่องของสุขภาพให้ดี เพราะบางท่านเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนกันยานะสำหรับราศีกัน แล้วก็ระวัง อุบัติเหตุการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉิน บางทีอยู่ดีๆแบบไอคอกไอแคก 2-3 วันก็ป่วยหนักซะงั้น ระมัดระวังในเรื่องของ ในเรื่องของ ความเจ็บป่วย นะ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ เดี๋ยวมันจะแบบปุบปับป่วยกระทันหันสำหรับราศีกัน แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินบางทีก็อาจจะหมดเงินแบบฉุกเฉิน แบบรถเสียกระทันหัน นู่นนั่นเสียกระทันหันนะ ในเรื่องของความกระทันหันในเรื่องของการที่จะต้องหมดเงินหมดทอง แต่ว่าไม่ใช่หมดตัวนะ ฟังดีๆนะ อาจจะแบบเสียเงินบ้างในเรื่องของ นั่นแหละ ที่แบบว่ามันจะมาแบบกระทันหันนะ รถเสียบ้างอะไรอย่างนี้ เจ็บป่วยกระทันหัน หรือบริวาร จะต้องใช้เงินกระทันหันอะไรแบบนี้ได้ อะไรแบบนี้ได้ ก็เลยนะ ก็ ใจเย็นๆนะคะ การควบคุมเรื่องของการเงินการงาน ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความเจ็บป่วยในช่วงของเดือนนี้ ก็จะได้มีความสุข มีความราบรื่น จะได้ไม่แบบขัดข้องนะ ด้วยเหตุผลด้วยประการทั้งปวงแหละ สำหรับราศีกัน ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักเนี่ย ราศีกันอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาพอสมควร ในหลายๆท่าน ทั้งในเรื่องของการถูกหลอก การถูกเอาเปรียบ หรือในเรื่องของความผิดหวังในเรื่องราวของความรัก แต่ว่า ราศีกันเนี่ย มันจะมีนะ อาจจะเป็น คนที่เคยพบเคยเจอกันมาก่อนเนาะ ในเรื่องราวของความรัก แล้วจะด้วยอะไรไม่ทราบ นะ มันจะกลายมาเป็นความรัก อาจจะเคยพบเคยเห็นกันมาก่อน อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วในช่วงของเดือนกันยามันอาจจะด้วย ดวงชะตาหรือมันเหมือนกับ คู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันน่ะ คู่กันแล้วยังไงยังไงมันก็เป็นคู่กัน มันจะมีการกลับมา มันจะมีการรีเทิร์นในเรื่องราวของความรัก อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อน แล้วมันพัฒนาจนกลายมาเป็นความรัก ความรักที่แบบเป็นคู่รักคนรัก ราศีกันมักจะได้คนรักที่มาในรูปแบบที่เคยเป็น คนเคยช่วยเหลือกันมาก่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาก่อน เป็นความรักที่แบบเข้าใจ เป็นความรักในรูปแบบของ ความรักความหวังดี ความรักที่ห่วงใยกันมากกว่าที่จะเป็นความรักที่มัน หวือหวาเป็นความรักที่แบบ วัยรุ่นที่แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวจบเดี๋ยวเลิกอะไรอย่างนั้น มันเป็นความรักที่แบบ มั่นคง เป็นความรักที่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่ ต้องบอกว่าราศีกันจะเจอความรักที่มัน มีอะไรพูดคุยกันได้มีอะไรปรึกษากันได้เป็นความรักที่ มีความสบายใจ ความรักในแบบผู้ใหญ่ความรักที่แบบเติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นความรักที่ทั้งชายและหญิงใฝ่ฝันกันเนาะ มากกว่าที่จะเป็นความรักที่มันเป็นแบบวูบๆวาบๆที่ หาความแน่นอนไม่ได้ ก็ราศีกันจะเจอความรัก อีกแบบหนึ่งที่มันเป็นความรักที่มันโตความรักที่มันเป็น ต่างฝ่ายต่างมีความคิดมีวุฒิภาวะที่จะ รักษาความรู้สึกความสัมพันธ์นี้ ไว้ได้แบบยืนยาวไว้ได้แบบยืนยาวเลยนะและแบบมีความสุขมีความอบอุ่นความสบายใจ นะความรักแบบที่ ใครหลายๆคนต้องการ บางทีความรักก็ มันมักจะมาในวันที่เราโตพอที่จะ รักษา มากกว่าที่จะทำลาย บางทีด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิที่เราโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรามักจะรักษาสิ่งดีๆในชีวิตไว้มากกว่าที่จะทำลาย เนาะนี่คือมุมมองในความรักที่คนที่โตขึ้นหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จะมองเห็นในความที่ เราเจอคนดีหรือเราคน เจอคนที่มีจิตใจดีเราควรที่จะรักษาไว้มากกว่าที่จะปล่อยให้ หลุดมือไป แบบนั้นนะความรัก ก็นี่ก็จะเป็นดวงของราศีกันในเดือนกันยาปี65ขอให้ราศีกันทุกท่านมีความรักที่ดีมีความรักที่มั่นคง แล้วก็โชคลาภหน้าที่การงานเข้ามาแบบปังๆแบบไม่ขาดสายขอบพระคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์ค่ะ สนใจเช็คดวงส่วนตัวที่แบบว่าตรงจริงๆก็แอดเฟซมาได้ที่ Facebook MALI TAROT หรือ แอดไลน์มาได้ที่ dr.MALITARO ที่เป็นภาษาอังกฤษเข้ามาเช็คดวงส่วนตัวหรือเข้ามาสอบถามได้ ก็มีอะไร สนใจเข้ามาสอบถามเรื่องของการเช็คดวงได้นะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ